เทคไมโครแอนด์เซอร์วิส สวัสดีครับ วันนี้จะมานำเสนอเป็นเครื่องพันขดลวดมอเตอร์นะครับ อีกเวอร์ชันหนึ่งที่ทำการปรับปรุงทั้งฮาร์ดแวร์และซอฟต์แวร์บางส่วนนะครับ ไปดูที่ตัวเครื่องนะครับ กล่องนี้จะเป็นกล่องควบคุมนะครับ จะทำหน้าที่รับค่าจำนวนรอบจากผู้ใช้งานนะครับ แล้วก็จะเพิ่มสวิตช์ตัวนี้ขึ้นมาเป็นปุ่มพิเศษนะครับ เพราะว่าลูกค้าบอกว่า ขอปุ่มสำหรับที่ใช้บ่อยๆนะครับ ก็จะมี A B แล้วก็ C นะครับ ก็ทำแยกให้อีกชุดหนึ่งที่อยู่ทางด้านขวามือนะครับ ที่ตัวเครื่องมีหน้าจอ LCD แสดงผลนะครับ แล้วก็ชุดฝั่งนี้จะเป็นชุดพันขดลวดมอเตอร์นะครับ บริเวณนี้ สามารถใช้มือหมุนนะครับ แล้วก็ถอดแกนออกมาแล้วสวม ตัวแกนพันมอเตอร์ที่เราต้องการได้นะครับ จากนี้ฝั่งนี้ก็จะเป็นเซ็นเซอร์นับรอบนะครับจะอยู่ข้างใน แล้วก็เป็นมอเตอร์ทำการหมุนนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการทดสอบใช้งานกันนะครับ โดยการเสียบปลั๊กไฟตัวนี้ นะครับ เราจะมาทำการทดสอบการใช้งานเครื่องพันขดลวดมอเตอร์นะครับ ตอนนี้ได้ทำการปรับแก้ในส่วนของ มอเตอร์นะครับ ที่มีความเร็วรอบที่เร็วขึ้นนะครับ การตั้งค่านะครับ เหมือนเดิมนะครับ การกดเข้าไปใช้งานกดดอกจันนะครับ เพื่อตั้งค่าความเร็วได้จำนวน 5 ระดับนะครับ เดี๋ยวผมจะทดสอบระดับที่ 1 ก่อนนะครับ กด 1 เข้าไปแล้วกด A นะครับเป็นการเซฟ จากนั้นเข้าโหมดที่ 1 นะครับ เพื่อทำการทดสอบ กด A เพื่อเดินหน้านะครับ นี่จะเป็นรอบช้าสุดนะครับ การนับรอบก็นับได้รวดเร็วนะครับ ปกติเลยนะครับ เดี๋ยวจะทำการทดสอบ รอบที่เป็น 3 นะครับ ลองที่ 3 กด A นะครับ อันนี้ ความเร็วปานกลางนะครับ จะเห็นว่าเร็วขึ้นนะครับ จำนวนการนับ ครับในทันทีนะครับ เดินหน้าถอยหลังได้ปกตินะครับ กดเคลียร์ได้ปกตินะครับ ต่อไปจะทดสอบ ระดับที่ 5 นะครับ กด A เพื่อยืนยันครับ อันนี้นะครับรอบสุดท้ายเป็นรอบที่ 5 ความเร็วสูงสุดนะครับ อยู่ที่ประมาณ 225 รอบต่อนาทีนะครับ กดออกนะครับ ทดลอง แบบที่ 1 อีกรอบหนึ่ง นะครับ ความเร็วช้าสุด นะครับ แต่ว่าทั้งหมดมันปรับได้ทั้งหมด 5 ระดับนะครับ อยู่ที่ลูกค้าเลือกใช้ อันนี้ความเร็วด้านช้าสุดนะครับ มอเตอร์หมุนช้านะครับ เรียบร้อยครับผม ทดสอบโหมด Auto นะครับ อยู่หน้าปกติจะเป็นหน้าแบบนี้นะครับ ตอนนี้ความเร็วรอบตั้งอยู่ที่ 1 นะครับ กด 2 เข้าโหมด Auto นะครับ เอาสัก 20 รอบนะครับ เขียนตัวเลขก่อนนะครับ 20 รอบ นะครับ กด A นะครับ นี่ความเร็วระดับที่ 1 นะครับ ที่หน้าจอนะครับ ก็จะทำการหมุนจนครบ 20 รอบ จากนั้นก็จะเซตตัวเองเป็น0เพื่อรอรับการหมุนครั้งถัดไปนะครับ ถ้าเราจะให้หมุนต่อนะครับ เดินหน้าถอยหลังเลือกได้เลยครับ กด A ก็เริ่มทำงานต่อไปเลยครับ เรียบร้อยครับ แล้วก็เซตเป็น0นะครับ ต่อไปผมจะ กดออกนะครับ แล้วก็เซตค่าเป็นความเร็วที่หมายเลข 5 นะครับ กด A นะครับ เลือกความเร็วในการพันนะครับ เมื่อกี้ยังเป็น 20 อยู่เนาะ เรากดเคลียร์แล้วเอารอบตามที่ต้องการ สมมติผมเซตที่ 50 รอบแล้วกันนะครับ 50 นะครับ กด B แล้วกันครับ เพื่อให้มันพันถอยหลังนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการหมุนอย่างรวดเร็วนะครับ อันนี้จำนวนรอบที่อยู่หน้าเครื่อง นะครับ ครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ ลองกดเดินหน้าต่อครับ ครบแล้วนะครับ ครบ 50 ปุ๊บก็เซตการเค้าการนับเป็น0นะครับ เพื่อรอรับการใช้งานถัดไป กรณีจะเปลี่ยนรอบก็กดเคลียร์ได้เลยนะครับ แล้วก็ใส่ตัวเลขตามที่ต้องการครับผม อันนี้ก็เป็นการทำงานของเครื่องพันขดลวดมอเตอร์นะครับ พร้อมใช้งานนะครับ เพียงเอาไปสวมแกนของเราที่ต้องการ นะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจก็มาติดต่อที่ เทคไมโครแอนด์เซอร์วิส นะครับยินดีต้อนรับทุกคนนะครับ ขอบคุณครับ